ข้าวแกงตี๋น้อยปันสุขที่เริ่มต้นที่จานละ 39 บาท กับข้าวที่เนี่ยเขามีให้เลือกมากกว่า 14 อย่างด้วยกันนะ ต้มแซ่บเนื้อปริมาณที่ให้ดูให้เนื้อเป็นก้อนๆแบบนี้ สำหรับ vlog วันนี้เป็น vlog ที่กำลังเป็นกระแสอยู่มากเลยก็คือข้าวแกงตี๋น้อยปันสุขข้าวแกงตี๋น้อยปันสุขอ่ะจะเป็นข้าวแกงที่เริ่มต้นที่จานละ 39 บาททำโดยร้านตี๋น้อยนะ ที่ตั้งก็คือตั้งอยู่บริเวณเลียบด่วนเลย แล้วก็อยู่ติดกับร้านตี๋น้อยเลียบด่วนนะครับหรือว่าวันนี้เดี๋ยวผมอ่ะจะพาทุกคนไปลองทานข้าวแกงตี๋น้อยนะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันดีกว่า สวัสดีครับ ผมเอา 3 อย่างครับ ผมเอาเป็นเห็ดหอม เขียวหวานครับ แล้วก็เอาซุปเปอร์เนื้อตุ๋นใส่ถ้วยครับ ก็ไข่ดาวฟองหนึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้เราได้อาหารกันแล้วนะครับ ก็อาหารที่ผมสั่งทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันราคาเขาอาจจะสตาร์ทที่ 39 บาทนะครับ 39 บาทก็คือได้ข้าวกับกับข้าว 1 อย่าง แล้วก็ถ้า 2 กับข้าว 2 อย่างก็คือ 45 บาท 3 อย่างก็คือ 50 บาท แต่ถ้าเกิดใครอยากกินที่เป็นกับข้าวเป็นถ้วยๆนะ จะตกถ้วยละ 39 บาทนะครับ ส่วนใครอยากกินตัวไข่ดาวเพิ่มฟองละ 10 บาทนะ ส่วนน้ำดื่ม 10 บาทเหมือนกัน แล้วก็กับข้าวที่เนี่ยเขามีให้เลือกมากกว่า 14 อย่างด้วยกันนะ แต่ละอย่างก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันในทุกๆวัน อย่างวันนี้จริงๆผมมาตั้งใจอยากที่จะกินหมูมะนาว แต่ว่ามันไม่มี ก็เลย ต้องกินอย่างอื่นแทนก็คิดว่าน่าจะอร่อยเหมือนกัน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้เป็นกับข้าวทั้งหมดที่ผมสั่งมานะครับ อย่างจานนี้ที่สั่งมา 60 บาทนะ กับข้าว 3 อย่างคือ 50 บาท เห็ดหอม แกงเขียวหวานเนื้อ แล้วก็ตัวหมูทอดกระเทียม ผมก็สั่งไข่ดาวเพิ่มก็อีกคือ 10 บาท เราอยากชิมอย่างอื่นด้วย อยากชิมหลายๆอย่าง ก็เลยสั่งเป็นกับข้าวมา กับข้าวผมก็สั่งมาอีก 3 อย่างนะ อันแรกก็คือเป็นแบบ ต้มแซ่บเนื้อ ดูดิ ดูต้มแซ่บเนื้อก่อน ผมอยากให้ดูเลยว่ามันเป็นชิ้นแบบ มันเป็นชิ้นจริงๆอะ แล้วก็ อันนี้เป็นตัว ลาบหมูทอดนะครับ ปกติลาบหมูทอดจะเป็นก้อนๆ แต่อันนี้เขาก็ทำเป็นเหมือนแบบว่าเป็นชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติเป็นไงนะ ส่วนอีกอันหนึ่งตัวเนื้อเค็มทอดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนดีกว่าว่า รสชาติเป็นยังไง ผมว่าใครที่แบบมาสายเห็ดหอมเนี่ยคือแบบต้องชอบแน่ๆดูดิ คือเห็ดหอมเป็นชิ้น ผมว่าใครกินเห็ดหอมอันนี้คุ้มได้ปริมาณที่เยอะมีสั่งกลับบ้านด้วยนะครับใครที่แบบ กินไม่หมดก็เอากลับบ้านได้หรือว่าใครมาก็ซื้อกลับบ้านไปกินก็ได้นะ ผมมากินแกงเขียวหวานก่อน อืม อืม เนื้อมะเขือแบบชิ้นใหญ่มาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งมาก็คือ หมูกระเทียม ดู อืม หมูกระเทียมที่นี่จะเป็นแบบ feeling เหมือนแบบแอบแข็งๆนิดนึงจริงๆเขาอาจจะตั้งใจให้กรอบก็ได้อะไรเงี้ย แต่แบบทางผมว่าพอมันไม่กรอบมันก็เลยกลายเป็นอาจจะแบบจะแข็งเพราะมันเย็นเลยครับ ขอชิมลาบหมูทอดนะครับ นี่ลาบหมูทอดที่ผมบอกนะ จริงๆลาบหมูทอดมันแบบ ลาบหมูตัวลาบหมูทอดอะคือหอมตัวมะกรูดหอมสมุนไพรแล้วก็ไม่ได้เผ็ดมากมันอาจจะทำไว้นานทำตั้งแต่เช้าก็คือที่เนี่ยเขาเปิดตั้งแต่7 โมงก็อาจจะทำตั้งแต่เช้าตอนที่ผมมากินคือ10 โมง มันไม่ได้กรอบแล้วก็อาจจะไม่ได้ร้อนแต่ว่ายังมีความกลิ่นของสมุนไพรที่ดีอยู่ ผมลองนี่ดีกว่า นี่ ขอซดน้ำก่อน ต้มแซ่บ ต้มแซ่บเนื้อมันแบบ จริงๆรสชาติมันไม่ได้แบบจัดจ้านแบบไม่ได้เผ็ดจะออกไปทางแบบ เหมือน feeling เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อนิดนึงแต่ว่าที่สำคัญคือปริมาณที่ให้ดู ก็คือให้เนื้อจริงๆให้เนื้อเป็นแบบ ให้เนื้อเป็นก้อนๆแบบนี้ นี่ คือมันไม่ได้รสชาติจัดเลย กินได้คนที่ไม่กินเผ็ดอะผมว่ากินได้สบาย อันนี้ดี อีกอย่างที่ยังไม่ได้ชิมนะครับ ก็คือเนื้อเค็มนะ นี่คือเนื้อเค็มทอด รสชาติอะดีแต่ว่า มันเป็นระยะที่แบบอาจจะทำไว้นานอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบ ไม่ได้กรอบ หรือปกติกินเนื้อเค็มผมก็จะกินเป็นชิ้นใหญ่ๆอะไรเงี้ยอันนี้ด้วยความที่ชิ้นเล็กแล้วมันอาจจะแห้งมานิดนึงอะไรเงี้ย แต่ถือว่าได้ คุณภาพของวัตถุดิบที่ดีแล้วก็ ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ ผมว่ารสชาติที่เขาทำมา มันเป็นรสชาติแบบกลางๆ กินได้ทุกคน แต่ข้อดีคือ อาหารสะอาดวัตถุดิบใช้ค่อนข้างดี วัตถุดิบที่เขาบอกอะเป็นตัวที่แบบตัดแต่งจากการทำแบบสุกี้ตี๋น้อยนะไม่ใช่ของเหลือนะต้องคำว่าตัดแต่งอะไรเงี้ยบางส่วนที่เขาแบบไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาทำอันนี้อะไรเงี้ยมากินกันได้ที่ ข้าวแกงตี๋น้อยปันสุขนะครับก็คืออยู่บริเวณเลียบด่วนนะครับแล้วก็ใกล้ๆกับตรงสุกี้ตี๋น้อยเฮ้ยของพี่ทานอะไรอ่ะ ขอทานบ้าง
อันนี้สั่ง อันนั้นเป็นแพนงเนื้อ
ขอกินหน่อยนะ
ได้
ก็คือ ตักแล้ว ผมว่าพะแนงเนื้อกับเขียวหวานอะ รสชาติแบบคล้ายกันมากเลยรสชาติคล้ายแล้วอันนี้เนี่ยเป็นหมูหวานใช่ไหม หมูหวานคือให้เป็นก้อนมากเลยอะ ขอชิมนิดนึงแล้วกันนะ หมูหวานชิ้นใหญ่เวลาที่ผมมาตอนนี้ก็คือ 10 โมงกว่า ตอนนี้ก็ประมาณสัก 11 โมงละ คนก็แบบค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆเขาปิดตอน 6 โมงเย็นนะแต่บางทีของถ้าเกิดเขาหมดแล้วอะมันก็คือหมดเลยไม่ได้เติมเพิ่มอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้มาแบบเช้าๆดีกว่า ตอนนี้น้องกินกันแบบ อิ่มมากเพราะว่าปริมาณที่เขาให้มามันเยอะมาก ก็หมดแล้วนี่ตอนนี้ผมกินเสร็จก็ประมาณเกือบๆเที่ยงนี่ขนาดฝนตกนะคนแบบเต็มร้านแล้วถ้าเกิดใครมาแล้วอยากได้กับข้าวร้อนๆหรือแบบก็แนะนำให้มาตอนเช้าหน่อยแต่ว่าถ้าแบบช่วงนี้ก็จะแบบคนเยอะหน่อยเดี๋ยวเรากลับไปที่รถกันดีกว่า นี่ ดูดิคนค่อนข้างเยอะแล้วก็บริเวณตรงที่เป็น station ตรงนี้ก็คือจริงๆคนต่อแถวเยอะมากเลยนะ กลับมาที่รถเรียบร้อยแล้วนะก็เป็นการกินข้าวแกงที่ให้ปริมาณที่เยอะถึงเยอะมากแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่ค่อนข้างดีนะครับรสชาติกลางๆนะคุ้มค่าก็ใครที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ก็ผมแนะนำว่าให้มาลองทานได้นะครับสำหรับ vlog วันนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ใครอยากให้ผมไปทานที่ไหนหรือว่ามีแนะนำอะไรที่แบบรสชาติเด็ดๆอาหารอร่อยแถวบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบแชทเข้ามาคุยได้หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย